This call is now being recorded.
โอเค เมื่อกี้นี้อัดไปแล้วนะหนึ่งรอบนะ แต่ว่าลืมกด record นะครับ โอเค ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูแชมป์จะมาสอนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนทวนให้เนาะ หน้า 21 ถึงหน้า 25 นะครับ เป็นคลิปที่1เนาะครูจะอัดวิดีโอทั้งหมดประมาณ 4 คลิปนะครับ 21ถึง25 26ถึง30 31ถึง35 แล้วก็36ถึง39 ประมาณนี้นะครับ แบ่งไว้คร่าวๆประมาณนี้ เรามาเริ่มเรียนคลิปที่ 1 กันเลยนะครับ การดำเนินการของเซตเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบนะ ก็ทวนให้นักเรียนนะครับ union union คือการเอามารวมนะครับ คือการเอามารวมกัน ใช้คำว่าเขียนอย่างนี้นะครับ A แล้วก็ตัว U union B นะครับ ใช้คำว่าหรือเนาะนะครับ ก็นักเรียนก็จดไปนะครับ อันต่อมา intersection intersection ภาษาไทยก็คือคำว่าซ้อนทับนะก็เขียนอย่างนี้นะครับคล้ายๆ U คว่ำ A intersect B นะครับ แทนคำว่าและเนาะ union intersection นะครับ ต่อมาคำที่ 3 นะครับ complement นะครับ complement เนี่ยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ A prime นะครับ A dash นะก็คือแทนการไม่อยู่ในเซตนั้นๆนะครับ ไม่อยู่ในเซตนั้นๆนะ complement ก็เหมือนกับตรงข้ามเนาะตรงข้ามกับ A ก็คือส่วนที่ไม่มี A นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะก็คือผลต่าง difference นะครับผลต่างเนี่ยเขียนด้วย A ลบ B อย่างนี้นะครับ ก็คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มาเขียนเป็นภาษาไทยกันหน่อยนะ อยู่ใน A แต่ <coughs> ไม่อยู่ใน B โอเค ประมาณนี้นะครับนักเรียน บางคนก็เรียนมากับผมตั้งเป็นเดือนแล้วนะยังไม่เคยเห็นหน้าจริงๆนะครับ ก็เห็นผ่านนี้เลยนะไปดูตัวอย่างกันนะครับ มีเซตกำหนดให้มาอย่างนี้นะฮะ A union B ไปดูหน้าต่อไปนะ A union B ระบายสีนะครับ เอามารวมกันเนาะ A union B A intersect B เอาส่วนที่ซ้อนทับกันนะโอเคนะครับและนี่สามารถกดหยุดได้ตลอดเนาะแล้วก็เขียนตามหยุดแล้วก็เขียนตามไปเรื่อยๆแต่ครูจะสอนเป็นโฟลว์ไหลไปเลยนะครับเผื่อบางคนไปเร็วบางคนไปช้า ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการทวนให้สำหรับหลายๆคนด้วยนะครับ แล้วก็บางห้องด้วยที่ไม่ได้ยินเสียงครูนะครับ A complement คือไม่อยู่ใน A นะครับแล้วนี่ก็ดูก่อนว่า A มีตรงไหน A คือตรงนี้นะ A นะครับ A คือตรงนี้เพราะฉะนั้น A complement ก็คือที่อยู่นอกวงนะครับ นอกวงทั้งหมด ไม่เอาในวงนะ ไม่เอาในวงนะครับ ไม่อยู่ใน A เนี่ย A complement นะครับ บางอันจดเกินไปก็ไปลบออก นะที่อยู่ใน A เนี่ย คือไม่ได้นะต้องเอาที่ไม่อยู่ใน A และสุดท้ายนะครับ ก็คือ การลบนะ A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B นะครับ อยู่ในหมวดพระจันทร์เสี้ยว แบบนี้นะอันนี้คือ4รูปนะครับแคปไปแคปไปได้ capture union นะ รวมกัน intersection ตรงกลาง complement ไม่เอา A A ลบ B พระจันทร์เสี้ยวนะครับครูออกไปหน้าต่อไปเลยเนาะ สมบัติต่างๆนะครับที่ ครูจะสอนเนาะ สมบัติต่างๆนี้ครูก็ให้0ดาวไว้แล้วนะก็คือข้อ1นะฮะ idempotent law นะครับ A union A ได้ A เสมอ A intersect A ได้ A เสมอ สมบัตินี้ common sense นะครับ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ก็ให้0ดาวไว้ ต่อมา associative นะครับ associative คือการเปลี่ยนกลุ่มจดภาษาไทยไปครับ การเปลี่ยนกลุ่ม อันนี้ให้1ดาวนะครับ associative การเปลี่ยนกลุ่ม A B C คงเดิม A B C คงเดิมนะครับ เครื่องหมายต้องเหมือนกันจะ union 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 นะ สามารถสลับที่วงเล็บได้วงเล็บแบบนี้เขียนข้อแบบวงเล็บ A B นะครับ เปลี่ยนกลุ่มคือเปลี่ยนแค่ A กับ B featuring กันก่อนไปเป็น B กับ C featuring กันก่อน แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ associative หรือการเปลี่ยนกลุ่มนะจดไป อันต่อมา commutative นะครับ commutative หรือสมบัติการ สลับที่ สมบัติสลับที่ก็สลับ A ก่อน A union B B union A แต่ต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันเนาะก็สลับที่กันได้ ก็ตรงไปตรงมา เอาล่ะนะครับเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนที่วงเล็บสลับที่นะอันนี้ไม่มีอะไรยาก มาดู2ข้อที่น่าสนใจดีกว่านะครับก็คือข้อนี้ ข้อ4นะครับ distributive law แล้วก็ข้อ6 De Morgan's law Distributive law แล้วก็ De Morgan law นะ Distributive เนี่ย ให้นักเรียนกระจาย A union เข้าไป ในวงได้นะครับ กระจายเข้าไปในป้อมนะเหมือนกระจายยิงปืนเข้าไปในป้อม กระจาย union เข้าไปในวงนะครับนักเรียนก็จะได้ A union กับ A union แล้วก็ไปเจอ B กับ C เนาะเป็น A union B กับ A union C โดยที่ ตัวเชื่อม intersect ก็จะย้ายมาอยู่ตรงกลางเชื่อมระหว่าง2วงเล็บนะครับ ในทางกลับกันสามารถกระจาย A intersect เข้าไปใน A union B ได้ B union C ได้เช่นกันนะครับ แบบนี้ก็ไม่สามารถกระจายได้เช่นกันครับ โอเคกด pause แล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับและสุดท้ายเดโมแกง3ดาวคือการกระจาย not เข้าไปกระจายต้องกระจายเข้าไปทั้ง3ตำแหน่ง กระจายไปเจอ A ได้ A complement กระจายไปเจอ B ได้ B complement กระจายไปเจอ union ต้องได้ intersect ตรงข้าม union คือ intersect ตรงข้าม intersect คือ union โอเคไหม นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับกระจาย not De Morgan's law distributive law กระจาย A union เข้าไปในเครื่องหมาย intersect กระจาย intersect เข้าไปในเครื่องหมาย union ครับก็2ดาว3ดาวนะครับก็เป็นจบเป็นสมบัติที่ดีนะสมบัติก็มีทั้งหมด5 6 ข้อ 5 ข้อนะที่ผมอยากให้จำได้นะที่เหลือก็ไม่เป็นไรลองไปอ่านเอาเข้าใจดูไม่ได้ยากอะไร โอ เค นะครับจดให้ทันนะไม่ทันก็กด pause แล้วก็จดให้ทันนะครับ เดี๋ยวครูไปต่อเลยนะ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับ หน้า 24 แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ ครูก็จะมาสอนวิธีทำนะครับวิธีทำไม่ยากนะครับการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ ให้เราวาดจากข้างในเนาะ ไล่จากข้างในนะครับก็วาด แผนภาพเวนนะครับก็มี A มี B แล้วก็มี U มี verse นะครับ ตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B มีอะไรบ้าง 1 3 เห็นไหมครับมี1กับ3ก็นำ1กับ3มาเติมตรงกลางตรงนี้1กับ3ส่วนที่เหลือ มี2กับ4ก็ไปเติมในส่วนที่เหลือของ A นะ ส่วนที่เหลือของ B มี5ตัวเดียวก็ไปเติม ทั้งหมดนี้มี1 2 3 4 5แล้วเนาะแต่ universe มีถึง10 universe มี1ถึง10เพราะฉะนั้น ก็6 7 8 9 10ก็มาอยู่ข้างนอก เดี๋ยวครูจะระบายสีให้ดูแล้วก็ตอบคำถามนะครับเดี๋ยวจะเฉลยสัก5ข้อเนาะ เอาฝั่งนี้แล้วกัน ข้อที่1 A intersect A A intersect A ได้ A เสมอสมบัติเรียนแล้วนะ A ก็คือตัวนี้แหละเซตของ1 2 3 4ใครจะเขียนเซตของ1 2 3 4ก็ได้ไม่ผิดนะครับเขียนอย่างนี้ก็ได้ B intersect B ก็ได้ B นะครับ A union B คือการเอามารวมกันรวมกันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ รวมกันทั้งหมดนะครับก็คือ1 2 3 4 5ต่อมา A complement คือไม่อยู่ใน A นะครับ ไม่อยู่ใน A ก็ต้องไปอยู่รอบๆนอก รอบวงกลม A นะครับรอบ และที่เหลือก็ระบายไปเลยนะครับอยู่รอบๆนอก ก็จะมี5 6 7 8 9 10แล้วก็ A ลบ B นะครับ A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ตรงนี้นะครับพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้เดอะมูนครับอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็ตอบ นักเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดนี้เองทั้งหมดนะครับลองทำดูนะครับ ต่อมา อันนี้ให้นักเรียนแคปก่อนเนาะแคปก่อนนะครับเผื่อใครจะจดให้เสร็จ one two three capture ตึ๊ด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 นะครับ โอเค ต่อมาครับ คือ เกี่ยวกับการ union intersect บนเส้นจำนวนเนาะ บนเส้นจำนวน เดี๋ยวครูจะเฉลย5ข้อนะครับ เฉลยฝั่งนี้นะ5ข้อ จะเฉลยฝั่งนี้5ข้อนะครับ ขั้นแรกนักเรียนก็วาด เส้นจำนวนมาก่อน เพราะว่าเส้นจำนวนเสร็จนักเรียนก็ไล่นะครับจากน้อยไปมาก2 3 5 6 7 10นะก็เอาตัวเลขตรงนี้ใส่เข้าไปเนาะ2 3 5 6 7 10ตัว A อยู่ตั้งแต่5ไปจนถึง10แต่ว่า เป็นมากกว่าเท่ากับกับน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับต้องทึบๆนะครับ นี่คุณใช้สีเขียวเลย5แล้วก็10อันนี้ก็คือ A เนาะตั้งแต่5ไปจนถึง10โอ้ไม่ใช่ตัวหลังต้องเป็นโปร่งๆเพราะว่าตัวหลังเป็นน้อยกว่าไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับนะ ถ้าเป็นน้อยกว่า จะ ใช้ เป็นโปร่งนะครับแต่ถ้าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับเป็นทึบ ต่อมาตัว B 2ถึง6 2ถึง6แต่6ต้องเป็นทึบนะดูที่เครื่องหมาย2เครื่องหมายมากกว่าเป็นโปร่ง ก็จะได้ B มาครับ ต่อไปคือ C ตั้งแต่3ไปจนถึง7โปร่งทั้งคู่เพราะว่าไม่มีเท่ากับเลยมีแต่มากกว่าน้อยกว่าเนาะ ตั้งแต่3ถึง7อันนี้ก็เป็น C ทีนี้พอนักเรียนได้ตรงนี้นักเรียนก็มาทำโจทย์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้สีม่วง represent การทำแล้วกันนะ A union B แปลว่า อยู่ใน A หรืออยู่ใน B ก็มารวมกันคือตั้งแต่ตรงนี้ รวมกันยาวไปเลยไปถึงตรงนี้ นี่คือ A union B โอเคไหม ก็ตั้งแต่2ถึง10นะและเป็นโปร่งด้วยนะครับตัวท้าย นะ นี่ A union B ได้แล้วหนึ่งข้อ เรื่องนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าไปใช้กับเรื่องจำนวนจริงด้วยนะเผื่อไปเจอข้อสอบจำนวนจริงเนาะ ต่อมา B union C นะครับก็เอา B กับ C มารวมกัน ก็จะได้เป็น B ไปจนถึง C ตรงนี้ ก็คือ2ไปจนถึง7นะครับแล้วก็เป็นเปิดหมดเลย ต่อมานะครับต่อมา A intersect B intersect คือเฉพาะส่วนที่ซ้อนทับกันระหว่าง A กับ B นะครับส่วนที่ซ้อนทับกันระหว่าง A กับ B ก็ต้องไปดูเส้น A กับเส้น B เนาะ ส่วนที่ทับกันระหว่างตรงนี้ มีทึบกับทึบเนาะบนเส้นคือทึบอยู่แล้วนะแล้วตรงจุดก็เป็นทึบทึบกับทึบทับกันได้ทึบ ทึบกับทึบทับกันได้ทึบตรงนี้ ก็จะได้ว่า A intersect B คือปิด2ถึงปิด6เอ้ยปิด5ถึงปิด6ผู้ผิด นะครับ กดหยุดได้นะนักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนกดหยุดแล้วก็จดก่อนแล้วก็ค่อยกด play กดหยุดกด play ไปเรื่อยๆบางคนก็จดไวไปไวเขาไปรวดเดียวเลย ต่อมา B intersect C ก็คือทับกันระหว่าง B กับ C เส้นรองอ่ะเส้น2กับเส้น3เนาะ B กับ C ส่วนที่ทับกันระหว่างโปร่งข้างล่าง C มันเป็นโปร่งโปร่งกับทึบทับกันได้โปร่งนะแปลว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าทึบกับทึบเส้นมันเป็นทึบอยู่แล้วทับกันได้ทึบ intersect กันได้ทึบ ลากเส้นเชื่อมก็จะได้ B intersect C คือเปิด3ถึงปิด6นะครับ และ สุดท้ายนะครับสุดท้าย A complement คือไม่อยู่ใน A นะครับ ไม่อยู่ใน A ก็ทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอขยายพื้นที่ไปนิดนึง ตรงข้ามของปิดดูที่ A นะตรงข้ามของปิดคือเปิด ตรงข้ามของเปิด คือปิด A วิ่งเข้าหากันตรงข้ามของวิ่งเข้าหากันก็คือวิ่งออก อันนี้ก็คือ A complement นะครับตรงข้ามของปิดคือเปิดตรงข้ามของเปิดคือปิดแล้วก็วิ่งออก ก็จะได้ตั้งแต่ลบ infinity ไปจนถึง5เปิด รวมกับคือ union รวมกับ ปิด 10ไปจนถึง infinity โอเคนะถือเป็นคลิปทดลองก่อนคลิปแรกครูขอเป็นคลิปทดลองก่อนน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าคลิปนี้เสียง work อะไร work ไหมนะครับ ก็ นะฮะนี่ก็หน้า24 23 22แล้วก็21นะครับทั้งหมด4หน้านะหวังว่าจะเป็นการทบทวนความรู้ด้วยสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็มาทบทวนดูนะครับส่วนใครที่ไม่รู้ก็ ลอง ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปพบกันคลิป2นะครับ